ดูไข่เมื่อกี้ไงจับไข่เมื่อกี้
<laughs> ดูไข่ครับ
ดูไข่เขา
<laughs>
ไข่เย็นเย็นๆเด้
เออ
เลอ
ไม่เหมือนหมามันจะไข่อุ่น
เนอะ
อืม
โน่ไข่เย็นไหม นะโน่
<laughs> เออ จับได้จับได้อะไร
รูปรอจับหน่อยนะลูก
จ้ะ นั่นแหละจับเบาๆจับเบาๆเกาให้เขาเนี่ยเขาจะชอบแบบนี้ จ้ะ <laughs> โอ้โชคดีได้มาแล้วได้จับจ๋อเลยปกติมาเขาไม่ค่อยเจอ
นะคะ
จ้ะไม่ค่อยเจอหลายคนมาวันนี้จากกรุงเทพจากอะไรไม่เจอ
เออ
เวลาเขาอิ่มแล้วก็จะไปนอนหายเลย
ไอ้ตัวที่ลอยในน้ำจับได้ไหมครับไอ้ลาย
อะไรอ่ะ
<laughs> อ๋อ อันนั้นไม่ได้
มันไม่ได้ใช่ไหม
อย่างเงี้ยคุณไปหาเพื่อนอยู่ชอบไปดู
นั่นหลับสบายเลย
อ่ะนะอ่ะนะ
นั่น นอนให้เกาพลิกตัวไงพลิกตัวให้เกาหลังไงเออพลิกตัวให้เกาหลัง
โอ้
เออ
เอ้
ไม่กินอะไรทำไมถึงอ้วนได้ขนาดนี้
ยเนาะ
โอ้โหกินเก่ง
มีเป็นหัวอาหารไหมคะหรือว่ายังไงผลไม้
กินแต่ผลไม้กับผัก
โอ
นม
้
มีนมผักผลไม้
โอ้
อาหารที่ชอบก็ทุเรียน
สีสวยด้วย
ทุเรียน
ทุเรียนเนี่ยโอ้ยกินดี
เนอะ
ดมปุ๊บนั่งกินแบบ จะกินทั้งเม็ดพร้อมนะ <laughs>
เออ
นะโยมมาจากโคราชนะคุณโยมนะ
ได้ค่ะเพื่อนระวังรากไม้นะ
จับได้เลยจ้ะ
อาจารย์จะยืนจะนั่งข้างๆค่ะ
เอาเลยจ้ะ
ให้พี่ตั้มถ่ายรูปให้ถ่ายรูปอาจารย์น่ะอาจารย์นะคะ
อ๋อ ได้ได้ได้ท่าที่ชอบเลย
จะไปไหนมุดมาเกาเราก่อน
ไปละเด้อ
จ๋อเอ้ย
จอไปแล้วนะลูกเฮ้ย
ไปแล้วนะ เอาเอง จะบอกว่าตรงนี้ด้วยจะว่าอย่างนี้ระวัง
นั่นประมาณนั่นแหละ เออนะ
ไม่เห็นมีเขี้ยวเลยอ่ะ
เคี้ยวหลุด
สงสัยอายุมากแล้วเนี่ย
เออไม่มีคนเกาให้ก็เลยลุกนั่งซะเลย
ไป
ไป
ไปแดดตายครับ
สาธุเดินทางปลอดภัยเด้อ สาธุสาธุจ้ะ ถอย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 ถ้ามันอ้าปากแล้วโอเคนอนแล้วโอเคได้ <laughs> มันนึกว่ากลัวตกใจบางทีจะตกใจแล้วจะแยกเขี้ยว นั่นแหละ
อะไร
อ๋อไม่มีใครเกาให้เป็นไง ไม่มีใครเกาให้เอ้ยน่าสงสารจังเว้ย
เห็นพระอาจารย์มาเดินหงายท้องอย่างนี้
เดินมันเดินหงายท้องข้างหลังอาจารย์เลย
เดินหงายท้อง ไหนเข้าไปจับดิ
จับได้จับได้
จับได้ไหม
จับได้
ขนเขาก็ไม่ใช่ว่าแข็ง
รูปหล่อนี่สวยรูปหล่อนี่
ใช่
กระด้างนะ
สวย
ไม่มีเห็บไม่มีหมัดนะ
รูปรอ
รูปหล่อเนี่ย
นั่นเลย
แม่จะคุณโอ้ยมีแรงสิเนี่ยมีแรงสินะ เข้าใกล้ได้ทุกคนเลยค่ะ
จ้ะเอาได้แต่เขานอนอย่างเงี้ยคือให้จับ
อ๋อ
คือนอนให้เกาให้นะ อยากให้เกาให้ นั่นเลย
แล้วกินอะไรบ้างล่ะเนี่ย
อิ่มแล้ววันนี้อิ่มแล้ว
กินนะ
<laughs> จับใครอ่ะ
แล้วกลางคืนนอนอยู่ตรงไหนพระอาจารย์เขานอนไหน
จับไข่ผมทำไม เมย์จับไข่ผมทำไม
จับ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 ไป แล้วจ๋อ แซ่บบ่ นะ อังเปานะอังเปา จ๋อนะก็อนุโมทนากับ ญาติโยมที่ส่งอังเปาให้จ๋อด้วยนะ เดี๋ยวจะซื้อ อะไรมาให้จ๋อกินนะก็น่าจะเป็น กล้วยนะเพราะว่ากล้วยเนี่ยพวกกระรอกกระแตก็จะได้กินด้วยนะจ๋อก็ได้กินด้วย
ผมจะไปดูมะม่วงอยู่ ก็งานไปซื้อมาอยู่เมื่อคืนเดินไปมันไม่มี สองถุง
หมกซุกไม่ค่อยมีมันจะมีแต่หมกดิบเนี่ย
นั่นแหละ มันกัดไม่เข้าเลย คอยกิน
ดูกัดจะไม่เข้าจริง
พยายามจะกัดให้มันกินได้เยอะแต่มันกินไม่ได้ไง ไม่ค่อยมีฟันแล้ว แต่พลิกไปพลิกมากับเพื่อนหมด ก็กินทั้งดินนะ
ปากเลย นดูเอ้ยอะไรวะ
เอามองเห็น มองเห็นเห็นอะไรวะ
เสียงอะไรวะ มาเห่าอะไรเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาเห่าอะไรเอาลองดู
เอา
เอา
เฮ้ย
สงสัยสงสัย
เฮีย
เอิดซ้ายเอิดขวาเอา
มาหากูไม่น้อวะ
ไหนวะไอ้ยะ <laughs> ด้วยความสงสัย เสียงอะไรวะมาเห่าอะไรวะยะ เห่ากูหรือเปล่าวะ <laughs> จ๋อจ๋อ
ตอนตาแบบงงๆ แต่อยู่ทางไกลนู่นเขาไม่ได้ พลิกไปพลิกมาเพื่อนหมด กัดไม่เข้าแล้วกัดเข้าไปลงไอ้น้อง ฟัน
ทำไมตรงแต่ปากมันแดงๆมันกินอะไรมากกันเลย
มันเป็นรอยกินน้ำแดงอยู่สานุ่น
อ๋อ
ผมมันจะเดินมานะผมเห็นอยู่แวบๆ
<laughs> กัดก็ไม่อยากจะเข้าแล้วโยมเอ้ยแก่แล้ว หลวงพ่อจ๋อแก่แล้ว
เจ็บเจ็บยังเที่ยวเจ็บเจ็บเจ็บ
อร่อยไหมจ๋อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม กดติดตามส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ
กินแซ่บๆ เมื่อวานโยมมาก็ไม่เจอ FC มาจากกรุงเทพ มองหาคนไปพาหาจ๋อไม่มี
นอนอยู่ต้นนู้น มาว่า สำหรับคลิปนี้ครับผม ไปแล้วครับผม